โอ้มาไกล มาถึงจังหวัด อำนาจเจริญ อ่านว่าร้านส้มตำยายเพิง มีอะไรบ้างตรงนี้ รับเฉพาะเงินสด เท่านั้น เงินบูดบูดเงินเก็บไว้ตอนกลางคืนไม่รับ
หกถุงเลย
ถึงสามร้อย
ก็
อ่ะเป็นหยังเราจังเพิ่ง
ก็จะเอากี่ถุง
ร้านร้านส้มตำยายเพิงเราเราล่มพัดเราหลายบ่
อันนี้ถุงละห้าสิบจ้ะอันนี้สองร้อย
เนี่ยพากันซื้อหยังก็ได้ซื้อ
ห้าพอดีเนาะ
จ้ะ
ห้าร้อยพอดี
อืม
อันนี้สองถุงร้อยหนึ่ง
ครบแล้วแม่นบอก ค่ะ
โอ้ใส่สอง
ยายบอกเลย
ก็ใส่ กับปุ่นนี่ละค่ะ
กับหยัง กับหยังอีก
แล้วจะผู้มักคัก
หูอยู่ข้าวปุ้นนั่น ใส่ปลาหมึกหยังหมูดองหมูยอนะจ๊ะ
ปลาหมึกนี่ก็ได้ ค่ะ
แค่อยากกินกันไป
มา
แต่เขาสิมาค่ะ
นี่
ปลาใส่ โอ้มี
เสื้อเท่านั้นบ่เมื่อบ่วันนี้ห้วยเราคือโหเราเราคือโหว่าไทเฮาสิมาเราก็เลยเฮ็ดไว้ท่า เป็น เป็นถุงเลยบ่เฒ่ายาย
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะมันสองถุง
อ๋อร้อยหนึ่งสองถุง
จ้ะ
อันนี้คือไอ้หยังนี่
ไข่นึ่ง
ไข่นึ่ง ครับ ประชาสัมพันธ์ให้ ปัญหาผู้ใดมาทางนี้เขาหูดนแล้วล่ะผมก็ได้ยินแต่ชื่อว่าเพิ่งแล้วเป็นหยังยังชื่อร้านยายเพิ่งเพราะว่าแต่กี้เราบ่มีหลังคามุงลมพัดมา
จ้า
อ่าผมแล้วก็เลยเพิ่งว่าซั่นซื้อจังไดดีเนาะว่าซั่นซื้อยายเพิ่ง <laughs> มาแต่ศรีสะเกษไปส่งปลัดอยู่เรื่องนกท่า
จ้า
ก็เลยแวะมาทางนี้ถึงเมื่อศรีสะเกษ
จ้า
ครับผมอ่ารวยๆเด้อรวยๆ
จ้าขอบคุณค่ะ
นะครับรวยๆ อ่ารวยๆใส่ละเราคือบ่เพิ่งเราเฮ็ดหยังอยู่นี่ ครับผม